ผมไม่รู้จักอาจารย์เลยมาไม่ถูกเลยจะมาทันเวลา
ไม่เคยรู้จักกันนะนี่เจอกันครั้งที่สอง
ดูไอทีวีอย่างเดียวฮะ
ค่ะค่ะ
ผมดีใจแล้วมาทันมาทันนะหลงมาที่อื่นแล้วนะจะมาทันนะ
เนี่ยคนที่ได้มโนมยิทธิอ่ะนะ
ครับ
วันนั้นคุณตุ้มฟังแล้วรู้สึกไง
ก็ทึ่งครับ
ทึ่งรู้สึกว่าเขาโม้ไหม
แล้วก็ ไม่ไม่รู้สึกโมฮะ
ค่ะ
เพราะผมเชื่อด้านนี้อยู่แล้ว
อ๋อเชื่ออยู่แล้วค่ะวันนั้นมีคนที่ได้มโนมาเยอะนะ
ครับ
อันนี้
ลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีมาโดยไม่ได้นัดหมายอะ
ทางนี้โดยตรงเลยของผมนี่ผมครั้งเดียวฮะ
โดยตรงเลย
แต่ไม่ค่อยแจ่มใส
ผมเจอครั้งเดียวฮะ
ไม่แจ่มใส
เหมือน
อ่ะคราวนี้ ท่านที่มาเนี่ยนะ ท่านวันนี้เนี่ยท่านได้ได้บำบัดไปแล้วเนี่ยท่านก็จะพบด้วยตัวเองนะคะว่าอะไรท่านหายอะไรท่านดีขึ้นและอาจารย์จะบอกตลอดว่าผู้ที่บำบัดทุกข์ให้กับทุกท่านเนี่ยไม่ใช่อาจารย์อุบล นะคะเพราะลำพังอาจารย์อุบลเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยเหรอจะไปทำให้ใครหายได้ ใช่ป่ะ
ได้ครับ
ได้ โอ้
บารบารมีของท่านสูงมากนะ
นะคะแม้จะให้มาเป็นพวกซะหน่อยมาเป็นฝ่ายตรงข้ามอีก <laughs> นะเออทีนี้อาจารย์จะบอกว่า
ถึงเวลาแล้ว
ไม่ใช่อาจารย์อุบลแน่ๆนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณคุณอะไรนะจำชื่อยังไม่ได้
วิรัตวิรัตครับ
คุณวิรัตสิ่งที่คุณวิรัตบอกว่าคุณวิรัตเห็นที่อยู่บนศีรษะอาจารย์รอบเลยนะคะ
ครับผม
คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์เลย
ทุกพระองค์ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนพระอรหันต์ก็มาหมดเลยหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีดำคนที่ได้มโนมยิทธิเนี่ยเขาจะเห็นแต่ผู้ไม่ได้มโนมยิทธิเนี่ยจะเห็นไม่ได้ คือไม่ใช่เห็นไม่ได้หรอกไม่เห็น <laughs> เพราะว่ายังมีกิเลสเจือ
เห็นได้ก็ไม่ทราบนะว่าคืออะไรเราต้องเรียนรู้ฮะ
อ่า ค่ะทีนี้วันนี้อาจารย์เอาวันนี้ดีกว่า
ศึกษา ครับ
วันนี้เนี่ยคุณวิรัตช่วยบอก ทุกท่านที่มาในวันนี้หน่อย นะคะว่า เห็นท่านใดบ้างท่านอยู่ที่ไหนพูดดังๆแล้วก็ชัดๆ
ผู้เจ้าเสด็จเยอะครับ เสด็จเรื่องบนสวรรค์ ประทับอยู่เหนือศีรษะของพระอาจารย์ของอาจารย์ครับอาจารย์อุบลครับ
ค่ะ
หลวงพ่อฤาษีดำหลวงพ่อปานอยู่ซ้ายขวาเลยครับ
ค่ะ
หลวงพ่อหลวงพ่อปานอยู่ขวาครับหลวงพ่อซ้ายหลวงพ่อท่าน หลวงพ่อพระพรหมยานครับ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
แล้วพระเจ้าอยู่เรื่องบนสูงขึ้นไป
ค่ะ พระอินทร์เสด็จไหมคะ
พระอินทร์มันอยู่ด้านล่างลงมาหน่อยครับล่างหลวงพ่อลงมาหน่อยนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ พระพรหมล่ะคะ
พระพรหมนะครับ พระพรหมพระพรหมอยู่ด้านข้างข้างหลวงพ่อซ้ายขวาเหมือนกันครับ
ค่ะ เห็นท้าวมหาราชทั้งสี่ไหมคะ
ท้าวมหาราชทั้งสี่ท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านอยู่ต่ำกว่าพระเจ้ามาหน่อยครับ
ค่ะ เห็นใครอีกคะ เห็นพญายมไหมคะ
มามาเยอะครับพญายมอยู่ข้างล่างครับ
เห็นท้าวเวสสุวรรณไหมคะ
อยู่อยู่ ท้าวเวสอยู่ล่าง ท่านอยู่กับหลวงพ่อ
ลองถามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซิว่า อาจารย์อุบลน่ะทำไมต้องมาทำแบบนี้
ตอนนี้มนุษย์ ใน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 ช่วงนี้มนุษย์ได้รับความลำบากมากครับไม่มีใครที่จะบริสุทธิ์เท่าที่นี่แล้วครับที่นี่บริสุทธิ์ที่สุดโดยเฉพาะอาจารย์อุบลครับ ใส บริสุทธิ์เลยครับจิตใจของท่าน ร่างกายของท่านใสหมดเลยครับไม่ทราบเพราะอะไรนะครับแต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้เป็นองค์แทนของท่านลงมาครับ โดยตรงเลยครับ
โดยตรง
ครับผม ทั้งคนยากคนจนคนร่ำรวยคนอะไรทุกอย่างอาจารย์ไม่เคยเกี่ยงเลยครับ
แล้วท่านบอกอะไรอีกคะ
ท่านบอกว่าไม่เกินห้าปีครับท่านบอกกับผมทุกทีว่าไม่เกินห้าปีที่นี่จะเป็นจุดรวมเลยครับ
รวมอะไรคะ
จุดรวมของโลกเลยฮะต่างประเทศก็จะมาที่ไหนก็จะมาอยู่นี่หมดเลยครับ เพราะว่า
ที่ baansuanpyramid ใช่ไหมคะ
ครับผมไม่เกินห้าปีครับ
ค่ะ
ท่านบอกผมตั้งแต่มาครั้งแรกผมว่าทำไมผมไม่ ได้รับฟังอย่างนั้นมาเลย
ใครบอกคะ
ภายในจิตผมพระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระปฐมครับ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอก ค่ะ ประเทศไทยจะเป็นยังไงคะจากนี้ไป อาจารย์จะช่วยคนไทยได้ไหมคะ
ได้มากเลยครับ
คราวนี้อาจารย์ขอบารมีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำผ่านคุณ วิรัตหน่อยนะคะเพราะว่ากับอาจารย์เองท่านก็คงจะชินแล้วทีนี้คุณวิรัตถือว่าเป็นผู้ที่เป็นศิษย์โดยตรงที่ฝึกมโนมยิทธิมากับหลวงพ่อฤาษีลิงดำขอให้คุณวิรัตอาราธนา ธรรมะ จากหลวงพ่อฤาษีลิงดำผ่านมาบอกอาจารย์และก็ลูกหลานทุกคนที่อยู่ในที่นี้ด้วยค่ะขออาราธนาค่ะ
พ่อบอกว่าให้ตั้งใจทำความดีนะรักษาศีลห้าให้เป็นพื้นฐานเลยครับ
ค่ะ
ขอท่านบอกให้รักษาศีลห้า
ค่ะเรื่องใหญ่
ที่ท่านชูนิ้วขึ้นมาอย่างนี้
ค่ะค่ะ ก็ ต้องขอ อนุโมทนา กับมโนมยิทธิของคุณวิรัตนะคะที่ได้มีบุญวาสนามากกว่าอาจารย์ที่ได้ฝึกโดยตรงตั้งแต่หลวงพ่อมีชีวิตอยู่ นะคะแต่อาจารย์อุบลเนี่ยบุญน้อย มาฝึกมโนมยิทธิกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำตอนที่ท่านได้มรณภาพไปแล้วแต่ท่านก็ได้มาเมตตามาสื่อนะคะ อ่ะขอถอนสมาธิได้นะคะ อันนี้เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้คุณวิรัต ดูตามเมื่อเช้าวานนี้ คือก่อนที่จะบำบัดเนี่ยอาจารย์จะขอบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำจะถามท่านก่อนว่า วันนี้เนี่ย ท่านจะ แนะนำอะไรมีคำแนะนำอะไรไหมในการที่จะบำบัดทุกข์กับคนที่มาบ้านสวนพีระมิด เมื่อวานองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาตรัสกับอาจารย์อุบลว่า วันนี้ จะให้ธรรมจักร นะคะ มาบรรจุไว้ในกายวาจาใจและฝ่ามือ นะคะให้ใช้ฝ่ามือเนี้ย นะคะ ไม่ว่าส่งฝ่ามือเนี้ยไปทางใด ธรรมจักรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะส่งพลังไป ไม่มีรัศมีที่สิ้นสุดไม่ต้องแตะตัวแบบนี้เมื่อก่อนอาจารย์ต้องแตะตัวท่านบอกว่าทำแค่นี้ นะคะส่งไปที่ไหนที่นั่นจะมีความรู้สึกวาบขึ้นมาเลย มีใคร สัมผัสที่วาบแล้วบ้างวันนี้ยกมือหน่อยค่ะ รู้สึกยังไงคะ วาบเลยนะคะอันนี้คุณวิรัต มีความเห็นยังไงต่อธรรมจักรของพระพุทธองค์บ้าง
อันนี้ก็มีความเห็นว่า เป็นสื่อแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
ค่ะ
แต่ว่าทุกคนได้ใช้นะฮะรับรองโรคภัยไข้เจ็บหายเลย แล้วก็ได้รู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็น
ค่ะ
เป็นเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยฮะเป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆองค์เลยเพราะพระองค์พระปฐมโดยแรกองค์แรกเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ตอนนี้เห็นธรรมจักรไหมคะ อยู่ตรงไหนคะ
เห็น อยู่บนศีรษะอาจารย์
ทุกคนที่ได้มโนมยิทธิมาจะเห็นธรรมจักรหมด
อยู่อยู่ศีรษะอาจารย์
ค่ะจะอยู่บนศีรษะตลอดเวลาคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะ คือเหตุที่ที่คุณคุณวิรัตบอกนะคะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้อาจารย์อุบลเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์
ใช่ ใช่
นะคะก็ด้วยสาเหตุที่อาจารย์อุบลเนี่ยได้ถวายชีวิตเลือดเนื้อร่างกาย
ใช่
และวิญญาณแก่ท่านไปแล้วสุดแต่พระพุทธองค์จะบัญชาจะน้อมรับคำบัญชาจากพระพุทธองค์เท่านั้นจะสังเกตว่า มนุษย์เนี่ยมาบอกให้อาจารย์ทำอะไรอาจารย์จะไม่ทำนะคะเพราะอาจารย์จะรับบัญชาจากพระพุทธองค์แต่เพียงผู้เดียว แต่ก่อนนี้จะมีมนุษย์คอยมาแนะนำอาจารย์อุบลเยอะมากอาจารย์ทำอันนี้สิอาจารย์ทำอันนั้นสิคือวันนี้ถ้ามาได้พบ คุณวิรัตพูดวันนี้คนอื่นก็จะเข้าใจเนาะเพราะว่าแต่ก่อนคนก็จะไม่เข้าใจอาจารย์ว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่ทำตามคำแนะนำของคน นะคะเนื่องจากว่าอาจารย์ภาวนาแล้วว่าจะทำตามบัญชาของพระพุทธองค์เท่านั้นตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะเพราะฉะนั้นที่ปรึกษาของอาจารย์อุบลคือใครคะ คือพระพุทธเจ้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาเท่านั้น
เพราะการรักษาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะรักษาได้อย่างรวดเร็ว นะครับโดยอาศัยพลังพีระมิด ประกอบกับจิตใจของเรา นะประกอบกับ คนที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตา นะครับเพราะคนที่มีความรักความเมตตานั่นแหละคือผู้ที่ช่วยให้จิตใจของคนอื่นที่อยู่รอบๆสงบนิ่ง นะฮะแล้วก็ทำให้กรรมของเขาเนี่ยลดลงไปอย่างรวดเร็ว นะครับเมื่อเรามีความสงบ นะฮะจิตใจเต็มไปด้วยความรักความเมตตาเนี่ยก็จะช่วยลดกรรมของเรา
ในการใช้ผลิตภัณฑ์พาเมล่าให้ได้ผลดีนั้นเนี่ยอยากให้ท่านไปฟังธรรมะของพระอาจารย์รัตน์รัตนญาโนนะคะซึ่งท่านเป็นผู้ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องปราณมโนธาตุซึ่งผ่านพลังงานพีระมิดนะคะและท่านก็มีเมตตาที่ให้พาเมล่าแนะนำมาเป็นส่วนเสริมในผลิตภัณฑ์นะคะลองไปฟังดูนะคะว่าธรรมะของท่านเนี่ยจะมีประโยชน์ทำให้ชีวิตของท่านมีความสุขจากการใช้พาเมล่าอย่างไรเชิญเลยค่ะ อย่างอย่าง
คือธาตุสองตัวเนี่ยมันก็มันถ้าเรามีอยู่มากๆมันก็มีความสุขอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันขาดหายไป
ค่ะ ค่ะ
ที่มนุษย์เดี๋ยวนี้มัน ไม่รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษเท่าไหร่
ค่ะ
ก็เพราะว่าตัวสองอันเนี่ยมันขาด
ค่ะ
ดังนั้นถ้ามีตัวเมตตากับตัวความบริสุทธิ์อยู่